น้องเพลงแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องเพลงแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะน้องเพลงอยู่ที่รีสอร์ทเพลินกาลที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่ค่ะน้องเพลงจะมาเล่นเล่นน้ำตรงนี้นะคะ แต่น้องเพลงกลัวว่ามันจะลึกไปนะคะ
บรรยากาศดีมากค่ะ
นี่คือที่ที่เราจะมากินข้าวกัน
ใช่ค่ะ
มีที่พายตรงนั้นด้วยนะคะ
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
ไปก่อนนะแม่
ตรงนี้นะคะเรียกว่าแม่น้ำศรีสวัสดิ์นะคะ เป็นน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนศรีนครินทร์ที่ไหลมาจากทางด้านหน้าด้านขวาภูเขาที่เห็นเนี่ยค่ะ เห็นพี่เจ้าของรีสอร์ทเขาบอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยเขากำลังปล่อยน้ำลงมา ก็จะเห็นน้ำ ตอนเช้าเดี๋ยวน้ำคงจะขึ้นมาเต็มตลิ่งละ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอไปกางเต็นท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขนของลงจากรถกันนะคะ น้ำเพชรมาช่วยคุณพ่อแล้ว
ขอพ่อหนูขอ
เดี๋ยวย้ายบ้านก่อนนะคะ
หนูขอนั่งอยู่ตรงนี้ได้ไหม
อืมเพลง
ไม่ออก ไม่ออก เลยเลยให้ เสร็จแล้วยู
เล่นไปสิ ยูมินกล้ากินไหมคะ
ทำไมมันเป็น ทำไมมันเป็นขนาดนี้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้กินเนาะ
ไม่รู้
ไหนลองชิมสิคะขี้มือเพลง เป็นไงคะ
สภาพยังไง
อร่อยค่ะ
ขี้มือของเพื่อนรัก
ถ้าเป็นขี้มือของเพื่อนรักต้องอร่อยอยู่แล้วค่ะ
โอ้น่ารักมาก
แล้วถ้าเป็นขี้มือของแม่
อยู่เป็น
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นแกะให้หน่อย
เอาคุณเพลงทำอันต่อไปเลยค่ะ
แกะให้หน่อยใส่
ของน้องเพลงเสร็จแล้วเหรอคะ
เม็ดป๊อปหมดแล้วใช่ไหมชน
อาชนกัน
ตู้
วิ่ง
เย้
อร่อยไหมคะขี้มือตัวเอง
ไม่ใช่ อันนี้สโน ไม่ใช่สโนไวท์สักหน่อยตรงนี้แปลว่าไล่ลูก
บ้านสองหลังของเรา
มันชอบเล่นคือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ กับข้าววันนี้คืออะไรคะ
ไก่ทอดค่ะ
นี่แม่กำลังทำอะไรคะเนี่ย
พาพายาป๊อกป๊อกค่ะ
<laughs> เนี่ยค่ะอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนั้นคือ มะนาว ผามพามส้มโอ
ส่วนอันนี้ก็คือไก่ทอด อันนี้ก็คือหมูทอด นี่ตรงนี้ก็คุยกันนะคะ